เป็นอะไรมาพี่เป็นอะไรมา
หัวใจ
เป็นหัวใจเคยวูบไปครับ หลายครั้งแล้วแล้วก็
นี่ไง เจ้ากรรมนายเวรรู้จักไหม
หลัง
นี่จะได้รู้ไงใช่ไหม
ไหล่ปวดอยู่ครับ
เคาะแล้วเคาะแล้ว อ้าวเดินดูเดินดูเดิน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  เดินเดิน
เอายันหัวใจ
อ้าว
ยังอยู่ครับ
คืออะไร
ยัน เอาเท้ายัน
เท้า ได้ไม่เป็นไร
ครับแล้วยังดีอยู่ไหม
มาดูสิมาใกล้ๆ เอาเราก็อัดพลังให้ดีระดับหนึ่งเข้าใจไหม พอจะวูบแล้วก็มาอีกเดี๋ยวเราอัดพลังให้อีกอย่าคิดว่าทำโอ้โหเข้าใจความหมายไหมทุกคนเข้าใจกันผิดแล้ว ตอนนี้มันดีเข้าใจไหมพลังมันเข้าไประดับหนึ่งเจ้ากรรมมันมาอีกไหมล่ะ เข้าใจมันมาตลอดชีวิตเข้าใจไหมผมก็อัดพลังให้อัดพลังให้อย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกดีอยู่ไปได้กี่วันกี่วันถ้ามันรู้สึกดี ถ้ามันรู้สึกวูบก็มาอีกถูกต้องไหมมันไม่ได้มีของกันแบบผมนี่เข้าใจความหมายไหมเข้าใจไหม
ถ้า
อ้าว
มาทัน ถ้ามาทัน
ผมช่วยไม่ได้ เราก็ช่วยเต็มที่แล้วที่เนี่ยเราช่วยสุดฝีมือเข้าใจไหม เอ้าเดินดูโล่งขึ้นยัง
ดีครับ
ดีขึ้นแล้วนะอ้าวใช้ได้แล้วอ้าว0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80ครับ
80แล้วนะ